ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ก็เป็นธรรมะยามค่ำคืนที่สวนธรรมอารี ก็ตรงกับวัน เสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด วันเสาร์ เป็นวันพระ ถ้าใครได้มีโอกาสรักษาศีลแปด รักษาศีลอุโบสถก็ดีเลยเนาะ ปฏิบัติได้ต่อเนื่องเลย ศีลอุโบสถก็เอื้อมากเลยต่อการภาวนานะ ที่จะคอยกั้น บาปอกุศลธรรม ก็คือนิวรณ์ห้าทั้งหลายนี่แหละ กามฉันทะ พยาบาท ความง่วงซึมทั้งหลาย ความท้อแท้ ความง่วงซึม ความฟุ้งซ่านรำคาญใจเนี่ย ความลังเลสงสัย ที่เป็นอุปสรรคต่อการ เจริญสมาธิ เนี่ยถ้าใครได้มีโอกาสพากออกสักวันหนึ่งก็เป็นเรื่องดี แต่ถ้าใคร ไม่มีโอกาสได้พากออก ก็ถือ โอกาสมาฟังธรรมปฏิบัติธรรมร่วมกัน ยกระดับจิตใจ ให้ผ่องใสเบิกบานขึ้นมานะ การปฏิบัติก็ต้องอาศัยเวลานะ อาศัยเวลาค่อยๆให้เวลาต่อเนื่องอบรมต่อเนื่อง ทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆฝึกไป ให้เวลา ต่อเนื่องอย่างวันเสาร์เนี่ยวันหยุดสามารถฝึกไปได้เรื่อยๆเลย กลางคืนก็ วันอาทิตย์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ย นอนตื่นสายได้เนี่ยใครอยากจะฝึกไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าคนที่ฝึกได้ต่อเนื่องจริงๆก็ คงจะเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยนะ มีอัธยาศัยมีความชื่นชอบมีความชื่นชอบมีฉันทะ มีความเพียรอยู่ เรียกว่าเครื่องติดแล้วเนี่ยเครื่องติดแล้วก็ฝึกไปได้เรื่อยๆพอใจเริ่มสงบ มีความสุขจากสมาธินะ สมาธิก็มีประโยชน์มากนะช่วยให้ จิตใจได้ผ่อนคลายคลายเครียดนะเราทำงานกันมา ทั้งอาทิตย์หรือไม่วันเสาร์ในบางคนยังทำงานอยู่ก็มีนะ ก็ถือโอกาสฝึกอบรมจิตใจนะ รู้สึกตัวอยู่เนี่ย ใจเริ่มสงบขึ้นมาก็หลุดจากอารมณ์ อารมณ์ความไม่พอใจหงุดหงิดรำคาญใจก็ค่อยหลุดออกหลุดออก ลดความเครียดได้ดี นะลดความโกรธได้ด้วยนะใจที่เป็นสงบเป็นสมาธิเนี่ย บางทีเราทำงานเจอการกระทบกระทั่งบางทีก็หงุดหงิดนะ เจ้านายลูกน้องต่างๆไม่ได้ดังใจเนี่ยก็หงุดหงิดก็มีนะ อบรมสมาธิเนี่ยใจควบคุมอารมณ์ได้ดีนะ ใจเย็นแล้วก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วย เห็นอกเห็นใจเจ้านายลูกน้องลูกค้าคนรอบข้าง ใจสงบ โลกก็เปลี่ยนแต่ถ้าใจเราเร่าร้อนเนี่ย เห็นอะไรก็ร้อนนะ ใจมีสมาธิมีประโยชน์มากนะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การที่เราต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง โยมลองคิดดูว่าการต้องตัดสินใจต้องคิดต้องอ่านต้องทำตอนที่นิวรณ์กุ้มรุม ตอนที่มี ความฟุ้งซ่านมีความหงุดหงิด รำคาญใจแล้วก็ต้องคิดอ่านเขียนอ่านทำต่างๆงานบางทีก็อาจจะออกมาไม่ได้ดีมากนะแต่ถ้าใจสงบ คลายเครียดผ่อนคลายเนี่ย การทำงานก็มีประสิทธิภาพ ถ้าใจสงบขึ้นมาสุขภาพใจก็ดีตามมาด้วยสุขภาพกาย เพราะปัญหาโลกส่วนใหญ่ก็มาจากความเครียดเนี่ยแหละ ถ้าใจเครียดปุ๊บ หลั่งสารพิษที่ไม่ดีออกมาอีก ก็ไปตามร่างกายอวัยวะต่างๆก็ทำงานผิดปกติไปหมดนะ อย่างถ้าโกรธขึ้นมา รูปกับนามนี่เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันนะ เป็นมิติที่เชื่อมโยงกันอยู่นะอย่างถ้ามีความโกรธขึ้นมา หัวใจเต้นเร็ว ร่างกายดูหน้าอาจจะเริ่มแดงๆ หรือไม่บางคนเก็บอารมณ์ดีหน้านิ่งๆก็มีแต่ ใจก็เต้นอยู่ข้างในเวลาโกรธเชื่อมโยงกันความเป็นรูปนามความเป็นชีวิตกายใจเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกัน ถ้ามองจริงๆก็เหมือนเป็นพลังงานที่อัดแน่นกายก็เป็นพลังงานที่อัดแน่นอยู่ เป็นนามธรรมที่อัดแน่นแล้วก็จะเรียกสมมติเป็นของแข็งของเหลว จริงก็ซอยไปก็แตกไปเล็กๆก็เป็นพลังงานหมด เชื่อมโยงกันนะกายใจเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกัน ใจสบายผ่อนคลาย กายค่อยๆสงบ สังเกตไหมถ้า สมาธิเริ่มมากขึ้นมากขึ้นกายสงบสงบผ่อนคลายนะ นอนหลับก็สบายนอนหลับก็สบายนะประโยชน์มากนะฝึก อบรม สติสัมปชัญญะจนมีสมาธิจิตตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ย นะเป็นไปเพื่อการอบรมปัญญาด้วยนะพระองค์ก็ได้ตรัสถึง ประโยชน์ของสมาธิเนี่ยที่อบรมให้มากเจริญให้มากเนี่ย ก็ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เป็นไปเพื่อญาณทัศนะนะเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ และก็เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะนะพอจิตตั้งมั่นก็จะเห็นความจริงตามความเป็นจริง กายใจที่ว่าเห็นว่าเป็นเราเป็นของเราความจริงก็เป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาตินะเป็นเพียงปรากฏการณ์ของธรรมชาติ เป็นเพียงธาตุขันธ์เป็นเพียงธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพอเห็นความจริงตามความเป็นจริง ก็เริ่มก็เริ่มยอมรับความจริงได้นะใจก็ไม่ค่อยทุกข์ไปกับ ปรากฏการณ์ต่างๆนะ ก็เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ ทีนี้ถ้าพูดถึงแง่มุมการนั่งสมาธิเนี่ย เรียกว่าเป็นเทคนิคการนั่งสมาธิอันดับแรกเลยเราก็ต้องหา อุปกรณ์ก่อนที่เรารู้สึกถนัดนะ อย่างเช่นถ้าใครถนัด รู้ลมหายใจถ้าเจอ เวของตัวเองอยู่แล้วก็ดีนะอันนี้ก็อาจจะให้มิติมุมมองสำหรับคนที่ ยังไม่เจอเส้นทางของตัวเอง บางทีก็ถ้าใครรู้สึกทำความรู้สึกตัวได้ดีแล้วก็ทำรู้สึกถึงลมหายใจได้ดีก็ทำไปได้เรื่อยๆ หัวใจคือความสุขนะความสุข ความสุข พอความสุขความผ่อนคลายนั่นแหละนะจะทำให้จิตตั้งมั่นได้ดี เดี๋ยวจะเล่าตัวอย่างหนึ่งแล้วกันเผื่อจะเป็นมิติมุมมองในแง่มุมการฝึกสมาธิ มี ถ้าย้อนไปช่วงหนึ่งเนี่ยตอนนั้นอาตมาอยู่ มัธยมห้านะน่าจะมห้าเนี่ยแหละ น่าจะเป็นช่วงสอบพอดีก็เลย อยากลองฝึกสมาธิดู ก็ขึ้นไปบนห้อง ก็ นี่แหละรู้รู้ลมหายใจไปไม่รู้ว่าต้องรู้ยังไงทำแบบไหนเลยนะตอนนั้นแค่แค่ว่าอยากนั่งเล่นๆน่ะนั่งเล่นๆ รู้ลมหายใจไป เผื่อจะได้อ่านหนังสือได้ดีเนี่ยแค่ทำแค่เนี้ย นั่งไป ไม่รู้ด้วยว่าวางใจอย่างไรแค่แค่อยากจะลองนั่งสมาธิดู ก็นั่งไปรู้ลมหายใจไป เอ๊ะมันก็เริ่ม มีความสุขดีนะมันก็เริ่ม เบาสบายดี ทีนี้แหละหลังจากนั้นเนี่ยนั่งไม่ได้เลย วนกรรมฐานแล้วทีนี้ ลองลองมาเจาะดูว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นถ้าตอนเนี้ยมองย้อนไปก็จะเห็นอะไรบางอย่าง ทำไมตอนนั้น นั่งแล้วอยู่ รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ เบาสบายขึ้นมาเลยนะณตอนนั้นเองเนี่ย เนื่องจาก ไอ้ความไม่รู้เนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าต้องเจออะไรต้องเป็นอะไร มันเกิดการวางใจที่พอดีพอดีเลยตอนนั้นนะนะ และใจไม่ได้มีตัณหาด้วยตอนนั้นเฉพาะตอนนั้นนะตอนที่ครึ่งชั่วโมงนั่นแหละ ใจไม่ได้มีตัณหาไอ้ตัวตนที่มันหยาบๆเนี่ยแหละมันไม่ได้เกิดพอใจไม่มีตัณหา เขาก็ไปของเขาเองแหละ แต่พอ ฝึกเสร็จเนี่ยสิตัวตนเกิดแล้ว เอ๊ะ ทำไมนั่งไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว นั่งไม่ได้เหมือนเดิมแล้วไม่สงบเหมือนเดิมแล้วทีนี้ ไม่เบาเหมือนเดิมแล้ว ทีนี้เริ่มวน วนกรรมฐานหรือว่าเราทำอะไรผิด เราทำอะไรผิดหรือเปล่า เราไปหยิบกสิณมาดูซิเป็นไง นำกสิณมาแปะ มาตัดเป็นวงวงสีแดงๆแล้วก็แปะอยู่ข้างห้อง ดูซิเป็นอย่างไรลองพุทโธดู พุทโธก็เหมือนจะ work ลองดูเอ๊ะแต่ทำไมรู้สึกอึดอัดรู้สึกเป็นภาระ แต่บางคน work ก็ ก็ใช้ได้นะโยมนะไม่ใช่ทุกคนต้องเหมือนกันอันนี้แชร์แง่มุมหนึ่งเฉยๆลองไป อสุภะดูซิอสุภะนะร่างกายเน่าเปื่อยผุพัง พิจารณา มาพิจารณาแล้วก็ พอเริ่มสงบเริ่มสงบ เอ๊ะ เริ่ม image เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกร่างกายที่กลายเป็นซากศพเห็นตัวเองเป็นซากศพเป็นโครงกระดูกอะไรบ้าง เอ๊ะก็เริ่มสงบดีนะ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆวนกรรมฐานไปเรื่อยๆจะหาทาง ที่ รู้สึก work ลงตัวกับตัวเอง ก็วนไปนะแต่ก็เป็นค่าครูนะค่าครูค่าประสบการณ์ ก็เป็นตัวอย่างแง่มุมหนึ่ง บางทีก็นึกถึงมรณสตินะก็ใช้เหมือนกัน บางทีถ้าบางทีมีเรื่องอะไรมากๆก็มรณสติก็สงบได้เหมือนกัน หรือไม่บางทีก็เจริญ เมตตานะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ใจก็คลายได้เหมือนกัน ทีนี้ อยู่ที่ เราก็ต้องลองดูเนาะบางคนรู้สึกลมหายใจได้ดีบางคนรู้สึกตัวได้ดี บางคนถนัดพุทโธเนี่ยบางคนถนัดยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอก็ลองมาเหมือนกัน สุดท้ายก็ ยังไม่เจอหรอกอะไรที่ work อะ ต้องลองไปเรื่อยๆหาสมดุลของตัวเอง แต่ถ้าบางคนเจอแล้วเนี่ยก็ดีไปนะเจอแล้วก็ดีไป อย่างข้าวผัดกะเพรามีหลายอย่างเลยกะเพราหมูกะเพราหมูสับหมูกรอบหมูชิ้น กุ้งหมึก อะไรอร่อยสุด สุดท้ายโยมก็ต้องรู้ด้วยตัวเองแหละชอบอะไรอะไรอร่อยที่สุดเมนูไหนอร่อยที่สุด เนี่ย เริ่มหาก่อนเจอเมื่อเจอแล้วอันดับแรกเนาะ จะนั่งสมาธิ ก็หาอารมณ์ของสมาธิเป็นอารมณ์ของสมถะก่อน นะถ้าเจอแล้ว รู้สึก work หัวใจคือ ไม่เครียดนะไม่เครียดผ่อนคลายแล้ว ทำไปได้เรื่อยรู้สึกไม่เป็นภาระ ไม่รู้สึกเป็นภาระหนักอกหนักใจที่ต้องทำ รู้สึกไม่อึดอัดไม่เครียดนะ ถ้าเจอแล้วก็เนี่ยแหละมาสู่การวางใจละ การวางใจก็สำคัญนะถ้าวางใจ เรียกว่าวางใจไม่ตรงเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่คลิกล็อกเป็นสมาธิได้ การวางใจก็มันเป็นข้อที่สองข้อหนึ่งก็หาอุปกรณ์ก่อนเครื่องไม้เครื่องมือ เรียกว่าองค์กรรมฐานก่อนนะ ที่ไม่กระตุ้นกิเลสและก็ผ่อนคลายจิตใจสงบร่มเย็น ข้อสองก็ เกี่ยวกับเรื่องการวางใจนะวางใจ วางใจสำคัญเลยก็ใจที่อ่อนโยนนะใจที่อ่อนโยนใจคลายสบายผ่อนคลายเป็นธรรมชาติ บางทีเรา อาจจะคิดว่าฝึกสมาธิต้องมาเคร่งเครียด เคร่งเครียดหรือว่าต้อง ฟอร์สเข้าไปเยอะเพื่อให้มันได้อะไรบางอย่าง ความจริงก็ไม่ใช่แบบนั้นนะ เป็นเรื่องที่ผ่อนคลายมากกว่า ผ่อนคลายสบายถึงจะเริ่มคลิกล็อกลงตัว เป็นสมาธินะใจจะเป็นสมาธิได้ต้องมีความสุข ใจที่เครียดไปจิตไม่มีความสุข แรงที่ต้องใช้เยอะๆเนี่ยใช้ตอนที่สู้กับนิวรณ์ สู้กับนิวรณ์นะ สมมุติว่ามีความโกรธหงุดหงิดมากเลยนะอันเนี้ยต้องออกแรงเยอะ โกรธสมมติโกรธแรงใช่ไหม ต้องใช้แรงเยอะเลยเพื่อ ให้สลายความโกรธให้ดับไป อันนี้ใช้แรงเยอะแต่พอกิเลสเบาบางลงแรงก็จะน้อยน้อยน้อย เจอสมดุล แต่ถ้าเรา อยู่สงบสงบเป็นปกติอยู่แล้วแต่อยู่ๆเรามีฟอร์สที่มากไปปึ๊บเกินไปเกินไป อันเนี้ย จะเป็น ตึงไปละ มันไม่เหมือนตอนเรียนหนังสือนะที่เรามันต้องตั้งใจต้องทำให้ได้ต้อง ให้ได้คะแนนดีๆหรือว่าเหมือน ต้อง มี เค พี ไอ ที่ต้อง ตรวจให้มันได้ตามเป้านะ อันนี้เป็นเรื่องของการผ่อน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 แต่ตอนใช้แรงเนี่ยใช้ตอนสู้กับกิเลสสู้กับนิวรณ์แต่พอ ค่อยๆหลุดเสร็จปุ๊บ จะค่อยปรับสู่สมดุลแหละ รู้ลมหายใจเหมือนสบายเหมือนนุ่มนวลนุ่มนวลค่อยๆไปค่อยๆไปนะ พอคลิกล็อกปุ๊บจิตก็เป็นสมาธิเลย มิติหนึ่งก่อนนั่งขณะนั่งหลังนั่ง เหมือนกัน ตอนใจปกติมันจะเป็นแบบนี้โยมนะตอนใจปกติ ตอนก่อนนั่งนะ ก็นั่งสบายๆนี่แหละเหมือนที่จะมา ชอบพูดอยู่บ่อยๆเหมือนนั่งเล่นๆอยู่คนเดียวเนี่ย ก็ตอนนั่งเล่นๆนี่แหละใจปกติใจเป็นธรรมชาติอยู่ แต่พอสมมติเป็นนี้เป็นแล้วกันนะเป็นสภาพปกติแต่พออ่ะเดี๋ยวเรามานั่งสมาธิกัน สักครึ่งชั่วโมงมันจะมีสภาพมันจะมีตัวตนเล็กๆปุ๊บ เด้งขึ้นมานิดนึงตรงนี้แหละแก็บ ที่ต้องหาสมดุล มันจะเหมือนมี กึกของนักปฏิบัติที่ต้องเคร่งขึ้นมานิดหนึ่งอันนี้ตรงนี้เราค่อยๆผ่อนสมดุล และพอเวลาฝึกเสร็จปุ๊บ เหมือนทำการบ้านอะไรเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้จะหย่อนลงเลยปุ๊บ ดีใจจังเหมือนนั่งสมาธิเสร็จแล้ว แต่ถ้า ใครสักคนหนึ่งก่อนนั่งเป็นธรรมชาติขณะนั่งปุ๊บเหมือนกันลืมตามาปุ๊บเหมือนกันเลย นี่แหละเป็นเส้นตรงเลยนะ มันก็จะผ่อนคลายไปได้เรื่อยๆนะพอคลิกล็อกปุ๊บ ทีนี้จิตเขาก็เดินขึ้นไปแล้วค่อยๆเดินขึ้นไปสมาธิไปตามลำดับ สงบจากกามและอกุศลธรรมเข้าถึงปฐมฌานทุติยฌาน ตติยฌานจตุตฌานเดินขึ้นไปตามอัธยาศัยแล้วทีนี้ เหมือนจักรยานที่ค่อยขับผ่านไปละแรงใช้ตอนแรกนะใช้ตอนแรกใช้ตอนที่ สู้กับ ต้องใช้แรงเยอะตอนแรกนะแรงสู้กับแรงเสียดทานแต่พอ เริ่มไปได้แล้วก็ค่อยๆผ่อนไปละ นั่งไปได้เรื่อยๆไม่มีรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะไม่มีกังวลละตอนนั้นนะนะ ไม่มีกังวลเมื่อไหร่จะหมดเวลานั่งไปได้เรื่อยๆสบายๆผ่อนคลายเป็นธรรมชาติ ทีนี้เมื่อฝึกได้นะ ก็เลยต้องวางใจเจอละเจอ เครื่องมือที่เราถนัดแล้วอันนี้ก็ต้องดูว่าเราถนัดอะไรสองวางใจ ถูกละก็เพียงแค่ผ่อนคลายนะแล้วก็มีใจที่อ่อนโยน เพียรสร้างเหตุไปเรื่อยๆเพราะสงบไม่สงบ ไม่ใช่อยู่ที่เรานะอยู่ที่เหตุปัจจัยเหตุปัจจัยจะสงบก็สงบเหตุปัจจัยไม่สงบก็ไม่สงบ แต่พอเพียรสร้างเหตุไปเรื่อยๆเมื่อเหตุปัจจัยถึงพร้อมเดี๋ยวก็สงบขึ้นมาเอง ก่อนนั่งหลังนั่งปุ๊บเหมือนกัน ใจเป็นปกติ ก็เหมือนตอนนั่งเล่นๆอยู่ นั่งเล่นๆอยู่ที่บ้านก็แค่รู้เนื้อรู้ตัวไปก็สบายใจดีแบบนั้นแหละ แต่พอถ้าเรา เคร่งเครียดขึ้นมาปึ๊กนึงมันจะตึงๆหน่อยนะก็ค่อยๆผ่อน แต่จะมีจุดหนึ่งก็คือ สบายไปเนี่ยบางทีหลับนะ ต้องหาสมดุลเหมือนกันซึ่งเป็นสิ่งที่จิตต้องเรียนรู้นะ พอบางทีเคร่งไปปุ๊บก็ยังไม่สมดุลนะ แต่พอ ผ่อนไปปุ๊บหลับเลย แอร์เย็นสบายปุ๊บเข้าช่องเลยปุ๊บตัดหลับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่นี่มันต้องหาสมดุล เป็นสิ่งที่จิตต้องเรียนรู้เนี่ยแหละมันเลยต้องมาข้อที่สามที่เรียกว่าต้องอาศัยความชำนาญ ฝึก ฝึกแบบบ่อยๆเลยฝึกแบบจนเข้าเลือดเข้าเนื้อเข้ากระดูกเหมือนนักกีฬาที่ต้องลงซ้อมในทุกๆวันนะ ลงซ้อมในทุกๆวันฝึกในทุกๆวัน นะมีประโยชน์มากนะสมาธิอย่างที่เคยเกริ่นไว้ในเบื้องต้นนะมีประโยชน์มากช่วยได้มากเลยนะ จากการอารมณ์ไปเพื่อการพัฒนาอบรมจิตใจจน มีสมาธิมีปัญญาฝึก ไปมากๆนี่ก็ ทีนี้มันจะเกิดความชำนาญนะจะมีร่องความคุ้นในสมาธินะ เข้าฌานหนึ่งสองสามสี่มันให้มีอัธยาศัยเดินอรูปฌานก็ เดินขึ้นไปตามเหตุตามปัจจัยถอยเข้าถอยออกทรงอยู่ในสมาธิ บางทีชำนาญมากๆก็ตัดนิวรณ์ได้เลยเข้าสมาธิได้เลย สิ่งนี้เป็นเรื่องของความคุ้น ความชำนาญนะก็ฝึกได้นะเป็นวาสนาบารมีก็สามารถฝึกฝนอบรมกันได้ ฝึกความคล่องแคล่วในการเข้าในการออกในการทรงอยู่ในสมาธิแต่ละระดับ ก็เหมือน นักกีฬาที่ต้องให้ความใส่ใจให้ความ ใส่ใจจริงๆให้เวลาให้ความใส่ใจในการฝึกฝนอบรม สุดท้ายก็ จะไปเจอจุดหนึ่งนะไปเจอจุดหนึ่ง เมื่อมีสมาธิ สงบมากนะมีความสงบ มีความสงบ รู้สึกมีความชำนาญมีความคล่องแคล่ว สุดท้ายก็จะเดินไปถึงจุดหนึ่งเขาเรียกว่าจุดของความเสื่อมจุดของความเสื่อม ต่อให้ฝึกคล่องแคล่วแค่ไหน ฝึกเก่งแค่ไหนจะพบกับความเสื่อม ทีนี้แหละเป็นปัญญาที่จิตต้องเรียนรู้แหละความรู้สึกเหมือนเด็กถูกยึดของเล่นนะ เหมือนเด็กที่มีของเล่นวิเศษ ก็เหมือนเด็กที่อยู่ในห้องแอบเล่นเกมอยู่ แอบเล่น iPad หรือว่าเขาคงจะเล่น iPad ในยุคนี้ถ้าสมัยก่อนก็จะมีพวกมือถือหรือว่าเกม แล้วก็อยู่ๆครูมา เธอทำอะไรปุ๊บเคาะโต๊ะหยิบไปเลยเด็กร้องไห้เลย ดิ้น ร้องเลยนะ เด็กถูกยึดของเล่น มันเป็นแบบนั้นแหละจนกว่าจิตจะเรียนรู้ จะมีแม้กระทั่ง จะมีมิติหนึ่งนะแม้กระทั่งสมมุติว่าเราเจอว่าเราถนัด รู้ลมหายใจสมมุตินะสมมุติถนัดรู้ลมหายใจจะมีมิติหนึ่งคือ รู้ลมหายใจแล้ว สงบเนี่ยรู้แบบนี้สงบหรือไม่บางคนรู้ลมหายใจลึกๆแล้วค่อยผ่อนโอ้โหสงบเข้าสมาธิลึกเลย แต่ทำไมทำแล้วไม่เป็นแบบเดิม เอ๊ะเราทำอะไรผิดหรือเปล่า ไอ้แบบแบบแรกสงบอีกวันหนึ่งทำไมไม่สงบ ทำแบบเดิมแต่ทำไมผลไม่เหมือนเดิม แม้กระทั่งว่าเนี่ยแหละเป็นกองกรรมฐานชั้นเลิศของเราแล้วนะที่เราเจอทางของเราแล้วนะ ทำไมไม่สงบเหมือนเดิม ทีนี้แหละจิตต้องเรียนรู้แล้ว แม้กระทั่งบางคนฝึกความคล่องแคล่วเข้าฌานได้มากเลยหนึ่งสองสามสี่ โอ้ทำไมติดขัดมากเลยช่วงนี้ เข้าไม่ได้เหมือนเดิมละ เนี่ย เขาเรียกว่า ได้รับบทเรียนนะบทเรียนจากธรรมชาติธรรมชาติสอนธรรมะดีที่สุดละ ไม่มีครูที่จะสอนธรรมะดีเท่าธรรมชาติอะ ธรรมชาติแสดงธรรมแล้วทีเนี้ยอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วทีเนี้ย ของจริงแล้วเจอของจริงแล้ว ต้องเจอไปจนกว่าจะเข็ดจนกว่าจะเรียนรู้จนกว่าเด็กคนนั้นจะเรียนรู้จริงๆ ทีนี้แหละสงบของจริงแล้วทีเนี้ย ต่อให้ จะเจอ มิติหนึ่งนะ จะเรียกว่า เหมือน ยังไงดีล่ะ เหมือน ไม่มีไม่มี ไม่มีอาวุธนะเหมือนไม่มีอาวุธ อุปมาเหมือนตอนเราเข้าไปฝึกใหม่ๆแจกอาวุธกระบองกระบี่กระบองดาบ โล่ เราชอบดาบ บางคนชอบกระบองออกไปสู้รบ แต่จุดหนึ่งเหมือนไม่มีอาวุธ เรียกว่า ปกติเราจะรู้สึกว่าเรามีกรรมฐานที่ถนัดใช่ไหม แต่จุดจุดหนึ่งเมื่อเห็นสภาพอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตจะสลายความยึดมั่นถือมั่นแล้วทีเนี้ยไร้เงื่อนไข อันนี้เป็นสิ่งที่จิตต้องเรียนรู้จากการบ่มปัญญาแล้วแจ่มแจ้งในอนิจจังทุกขังอนัตตา ไร้เงื่อนไขเลยทีนี้ บางมิติใช้ลมหายใจได้ดีบางมิติ ใช้ รู้สึกตัวบางมิติใช้มรณสติ บางทีเรื่อง มีเรื่องมากๆหนักอกหนักใจมากๆนึกถึงความตายปุ๊บเงียบเลยทีนี้ เรียกว่าใช้ประยุกต์ใช้ตามสถานการณ์แหละ จะไม่รู้สึกต้องมีเงื่อนไขกับการปฏิบัติ มีเงื่อนไขว่าต้องแบบนี้เท่านั้นต้องแบบนี้เท่านั้นต้องทำแบบนี้เท่านั้นไอ้คำว่าต้องจะหายไปละจะเหลือแต่ตามเหตุตามปัจจัย เพราะเห็นความจริงไปมากๆเรียกว่าเจอบทเรียนไปมากๆเนี่ยเป็นสิ่งที่จิตต้องเรียนรู้ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยสอนธรรมะแท้ๆเลย จิตจะเริ่มค่อยๆผ่อนค่อยๆคลาย ทีเนี้ย สงบในทุกๆบัลลังก์เลยนะทีเนี้ย ต่อให้ฟุ้งซ่านทั้งบัลลังก์ก็สงบอยู่เป็นยังไง ฟุ้งแล้วสงบอันเนี้ยต้องเรียนรู้แหละประสบการณ์ตรงแหละไม่มีใครสอนกันได้ละจิตต้องเรียนรู้จากข้างใน ต่อให้ไม่สงบก็สงบต่อให้ฟุ้งทั้งบัลลังก์ก็สงบ ต่อให้เรื่องหนักมาทั้งบัลลังก์ก็สงบ ต่อให้นั่งไม่ได้เลยต่อให้ ปรากฏการจะหนักจะเบาก็สงบต่อให้ปรากฏการจะหนักหน่วงแค่ไหนก็สงบ เนี่ยแหละเกิดจากแจ่มแจ้งในอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็ เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง นะสุดท้ายก็ เป็น เห็นมุมมองเห็นแง่มุมในการอบรมฝึกฝนสมาธิ ฝึกไว้ดีนะฝึกไว้สมาธิเป็นความชำนาญเหมือนเป็นทักษะติดตัวฝึกไว้นะเป็นไปเพื่อความผ่อนคลายคลายเครียดจากการใช้ชีวิตเป็นไปเพื่อการเจริญ ปัญญาเพื่อการปล่อยวางจาก สิ่งต่างๆ เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ เป็นไปเพื่อพระนิพพานน้อมไปสู่พระนิพพาน มีประโยชน์มากนะฝึกให้มากทำให้มากเจริญให้มากจนชำนาญนะ วันนี้ก็แชร์แง่มุมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไว้อาจจะเป็นมิติมุมมองในการเพื่อจะเป็นแง่มุมในการปฏิบัตินะ เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการเดินในเส้นทางธรรม